สวัสดีค่ะทุกท่านบน YouTube นะคะ หวานมาแล้วค่ะ episode นี้นะคะ ก็ยังจะมาชวนเพื่อนๆดูซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องนี้ถือว่าดีค่ะ มีความสนุกแล้วก็มีความน่าติดตาม แล้วก็ดารานำแล้วก็ตัวรองทั้งหลายดาราสมทบนะคะ น่ารักน่าเอ็นดูไปทุกคนเลยค่ะ <laughs> เรื่องนี้คือ Love Behind the Melody นะคะ ของทางแพลตฟอร์ม Mango ที วี ค่ะ มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ episode มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตอน แต่ว่าตอนนี้ยังไม่จบนะคะ จะจบสมบูรณ์วันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่จะถึงนี้แหละค่ะ แต่ว่าก็เริ่ม on air มาตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายนแล้วนะคะ แล้วก็เช่นเดิมค่ะ หวานก็ต้องมาเก็บเอาในวันช่วงสุดสัปดาห์นี้แหละนะคะ ก็ดูซีรีส์ด้วย speed ประมาณ หนึ่งจุดห้า นะคะ ก็จะดูเร็วกว่าปกตินิดหนึ่ง เพราะว่าพล็อตเรื่องนะคะ มันก็มีความมีความคล้ายๆคลึงกันสำหรับซีรีส์ดูแล้วเข้าใจได้ แล้วก็ดูในความเร็วนั้นๆแหละค่ะ ไม่เป็นไรนะคะสำหรับเรื่องนี้นำแสดงโดยนะคะ อูเฉิงฉุย รับบทเป็นลู่จิ่งเหนียนค่ะ แล้วก็อีกคนหนึ่งนะคะ ก็คือน้องผู้หญิงน่ารักมากๆเลย เปาสางเอินค่ะ เปาฉางเอินนะคะ รับบทเป็นหลี่ชาชา น่าจะออกเสียงแบบนี้นะคะ S A S A <laughs> หลี่ชาชาค่ะ <laughs> สำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็ Love Behind the Melody เนี่ยเป็นเรื่องราวของนางเอกนี่แหละค่ะ ซึ่งเธอนะคะเป็นผู้ที่โอ้โหมีความมีความเก่งในเรื่องของการเล่นเครื่องดนตรีผีผา ผีผาพวกเราชินกันนะคะ รู้จักตัวเครื่องดนตรีตัวนี้อย่างดีเลย เพราะว่าพวกเราเพิ่งดูไอ้นั่นกันใช่ไหมคะ สามบุปผาลิขิตฝันนะคะ แล้วก็น้องน้องคนเล็กอะค่ะ ซ่งอินจางเป็นเป็นแบบมือ professional ของการเล่นเครื่องดนตรีผีผาเลยนะคะ ส่วนในเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันนางเอกค่ะ หลี่ชาชานะคะ ก็เล่นเครื่องดนตรีผีผานี่แหละค่ะ แต่ว่าในขณะที่เธอเล่นอยู่นะคะ ในเวทีที่เป็นเรื่องราวของยุคปัจจุบันเนี่ย แล้วก็โดยบังเอิญค่ะ ผีผานี่นะคะ มีเรื่องราวของเกี่ยวพันกับนกฟีนิกซ์ที่มันเป็นนกวิเศษนะคะ ได้พาเธอเนี่ยกลับไปสู่ห้วงเวลาที่อยู่ในอดีตกาลค่ะ สู่ราชวงศ์อันยิ่งใหญ่เมื่อพันปีก่อนเลยนะคะ แล้วนางก็เหมือนกับว่าเป็นเป็นผู้หญิงในยุคนั้นที่ถูกทอดทิ้งด้วย แล้วไปถึงก็คือเหมือนกับว่าหลงทางเดินไปตามถนนของของเมืองฉางจิ้งค่ะ จากนั้นนะคะก็แบบว่าคือไม่รู้จะไปไหนเอาง่ายๆงง <laughs> ก็เลยไปนะคะ ไปแล้วก็เลยไปอยู่ในเหมือนกับสำนักหนึ่งนะคะ เรียกว่าสำนักฟางอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ หวานก็เอ๊ะตายละ ดูมาแต่ว่าดูเยอะไงวันนี้ดูหลายเรื่องนะคะ ก็เลยสับสนนิดนึงค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ นางก็ยังมีความรู้สึกคุ้นเคยกับลู่จิงเหนียนมากๆเลย ลู่จิงเหนียนก็เป็นหัวหน้านะคะ เป็นเหมือนประมุขของสำนักเนี่ยสำนักฟางที่นางเข้าไปอยู่นะคะ จากนั้นล่ะค่ะที่นี่ก็ถูกล้อมรอบไปด้วยอิงเหยียนนะคะ ในเมืองที่แบบมีการผสมผสานกันไปหมดเลย จากนั้นทั้งสองค่ะ คือพระเอกกับนางเอกก็เริ่มสำรวจแล้วก็เริ่มเริ่มที่จะแบบปรับตัวสำหรับนางเอกนะคะ จากนั้นก็มีเรื่องราวของการพัฒนาความสัมพันธ์ผ่านโหมดต่างๆ ซึ่งก็เป็นสูตรสำเร็จของแนวย้อนเวลากลับไป ซึ่งพวกเราก็เดากันได้แหละนะคะ แต่เรื่องนี้ดูแล้วเพลินมากๆเลยค่ะ มีเครื่องดนตรี มีทำนองดนตรีที่เพราะๆให้พวกเราได้ชมกันนะคะ แล้วก็หลี่ชาชาก็ประสบความสำเร็จในโลกโบราณณพันปีก่อนด้วย แล้วก็ได้ดำรงตำแหน่งนะคะ เป็นหัวหน้าของ เอ่อหัวหน้าส่วนของของเรียกว่าอะไรดีเวิร์กช็อปนะ <laughs> เวิร์กช็อปคือเป็นเป็นเหมือนครูเหมือนเป็นผู้ฝึกสอนด้วยนะในในไอ้สำนักฟางนี้นะคะ จากนั้นก็คือพระเอกก็ค่อยๆมองมาที่นางนะคะมองคือมองแบบว่าเออรักมากขึ้นรักมากขึ้นนะคะ จากนั้นค่ะก็มีตัวละครสมทบที่น่ารักนะคะ อย่างชินเอ๋ออย่างอี้ซือเจียนะคะ แล้วก็เพื่อนคนอื่นๆค่ะ ก็คือมาร่วมมือกันแล้วก็สร้างกลุ่มนะคะ เป็นกลุ่มที่เกี่ยวกับว่าเอ่อสวรรค์ของผู้หญิงเอางี้สวรรค์ของผู้หญิงนะคะ ซึ่งทำให้มีชื่อเสียงดังขึ้นไปถึงในในราชวงศ์เลยนะคะ ราชวงศ์ในเรื่องนี้ใช้ชื่อว่าราชวงศ์เซิงค่ะ และในกระบวนการนี้นะคะ คือทั้งสองคนเนี่ยก็คือพัฒนาไปเรื่อยๆ แต่มันก็เกิดเหตุการณ์ที่นางเอกก็จะต้องเหมือนกับว่าต้องกลับมาในโลกปัจจุบันด้วยเช่นกันนะคะ แต่เรื่องที่หวานอยากให้ทุกคนลุ้นก็คือใครจะเป็นคนสารภาพความรักต่อกันก่อนนะคะ ระหว่างลู่จิงเหนียนแล้วก็หลี่ชาชานี่แหละค่ะ หวานก็ฝากไว้เป็นการบ้านนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ตั้งใจที่จะติดตามชมเรื่องนี้นะคะ เรื่องนี้ on air อยู่บนแพลตฟอร์ม Mango ที วี นะคะ มีซับไทยไหมเอ่ย แต่ว่ามีซับอังกฤษนะคะอยู่บน YouTube ด้วยหวานก็ดูจากบน YouTube เช่นเดียวกันค่ะ ก็รู้สึกอย่างไรกับเรื่องนี้นะคะ คอมเมนต์มาคุยกับหวานได้ แต่หวานว่าเรื่องนี้ดีนะ คือเรื่องนี้มีความสดใส แล้วก็มีปมเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลย แล้วแถมมันสอดแทรกด้วยวัฒนธรรมเรื่องการดนตรีนะคะ แล้วก็อีกแล้วเรื่องราวของความสามารถของผู้หญิงนะคะ ในเมื่อสมัย พันปีก่อน ซึ่งราชวงศ์เซิ่งเป็นราชวงศ์ที่เขาสมมุติขึ้นมานะคะ ไม่ได้มีแบบ ไม่ได้มีจริงๆในประวัติศาสตร์จีนอะไรแบบนี้เป็นเรื่องราวสมมุติทั้งนั้นเลยนะคะ หวานก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกับหวานได้นะคะ และอยากให้หวานรีวิวหรือว่าพูดถึงเรื่องไหนเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็รักษาสุขภาพกันให้แข็งแรงนะคะ หวานลาไปก่อนค่ะ เราพบกันใหม่นะคะ ในวันหลังสวัสดีค่ะ